เพื่อนๆ วันนี้เราทำมาทำพายุ ทอร์เนอร์กัน
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดกันครับ
แล้วอารู้ไหมว่าพายุทอร์นาโดมันเกิดได้ยังไงอ่ะ
ลมร้อน
อืม
ลมมันลมมันแรง
อืม
และอากาศเย็นๆ
อือหือ
แล้วก็อากาศร้อนๆมันจะกลายเป็นพายุ
อ๋อโอเค
อันนี้ดูนะเพื่อนๆ
อ่ะเดี๋ยวอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีชอ มี
มีอะไรบ้าง
อืม
มีขวดใช่ไหม
อันนี้ มีขวดแล้วก็มีนี่
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่เอาก่อน
กระป๋อง
เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ก่อน ก็คือใช้ขวดน้ำสองขวดต่อกัน
ใช่นี่ดูใช่ถูกนะ
แล้วก็ใช้ข้อต่อตรงนี้ซึ่งอ่าสั่งอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้ค่ะ หรือว่าลองหาแบบ ดี ไอ วาย แบบ
แบบนี้นะคะ
ลองดูว่ายังไง แล้วก็เอาสองขวดนะคะมา ต่อกัน ซึ่งมันจะต้องต่อกันค่อนข้างแน่น แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเติมน้ำเข้าไปนะคะ
เติมน้ำเข้าไป
เติมมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำดู อ่ะ อ่ะกลับ
อี โอ้ย
นี่นะคะ
นี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆ
นี่นี่นะคะ มันก็จะหมุนแบบนี้ นี้นะคะ มันก็จะหมุนแบบนี
นี่ดูคะ เนี่ยมันก็ล้งมาตรงนี้
อือฮึ one more time นะคะ
มาจ้า
นี่นะคะ แล้วก็หมุนนิดนึง ถ้า ถ้าข้อต่อไม่แน่นเนี่ย
ว้า ว
นี่นะคะ ถ้าข้อต่อไม่แน่นเนี่ย น้ำมันก็จะไหลตรงข้อได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวลองทำอีกทีนึงนะคะ ก็คือใช้หลักการหมุนเวียงเวียงนิดนึงนี่นะคะ ของเรามีจำ
พายุบ้านเรา
อ่า มีจำลองด้วยแบบนี้นะคะ โอเค
บ้านเรา
อ่ะ อ่ะ อันนี้เถิบไปก่อนครับ อันนี้ออกไปก่อน
เพื่อนๆอาใส่สีไปแล้วเดี๋ยวคอยดูนะว่าอาจะทำอะไรดู
โอเค
นี่นะคะ
อ่า
นี่ไง
อ่ะ เดี๋ยวมาม่าช่วยหมุน จะได้มีแรง เอาละ
นี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมพายุบ้านเรา
เออเห็นไหมโอ้โห
นี่พายุบ้านเรา
อย่าเอามือบังเพื่อนสิครับ อืม เอา one more time
นี่จะฟังเอ้ย
อือฮึ แต่ตอนนี้เรากลับบ้านลงมาแล้วนะ เพราะว่าหม่ามาวาดไว้ด้วยนี่นะคะ มันก็จะไหลแบบนี้นะ
Yeah,
เห็นไหม
again, again, again.
again okay again
Yeah.
อ่ะ นี่นะคะ นี่นะ นี่ โอ
บ้าน้เรา บ้านอะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวต่อไปหม่าม้าจะทดลองใน ขวดแก้วให้นะ ในโหลแก้วให้นะ เพราะว่าในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีตัวนี้ โอเคไหม
โอเค
อืม ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นภาคต่อนะ ในกรณีที่ผู้ปกครองหาข้อต่อตรงนี้ไม่ได้นะคะ ก็ให้จำลองใน ในโถแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือใช้ จริงๆ ถ้าใช้แก้วกาแฟที่ปากอันนี้หน่อยมันจะทำง่ายนะคะ แต่พอดีว่า ตอนนี้หาไม่ได้ก็เลยไปเอาโถในนี้ ก็คือใช้ แรงหมุนแบบนี้นะคะ อ่ะ อ่ะบีบเลย อ่า นี่เห็นไหม เราก็จะเห็นเป็นพายุแล้วมันก็จะมีสีด้วยนะคะ
เฮ้ยมาชิม
เออ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าได้เป็นโถยาวนะคะ แล้วก็แบ่งมันก็จะโอเคกว่านี้ค่ะ โอเค อะอะ บายบายเพื่อนๆ วันนี้อาทำอะไรไปบ้าง
พายุ
อือหือ
พายุพายุนี่
พายุในขวดใช่ไหม
พายุในขวดแล้วก็พายุแก้ว
อ่า แล้วก็ในแก้วสนุกไหมครับ
สนุก
โอเค อ่ะ บายบาย
บาย